รัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณขวัญสวัสดีอาจารย์ด้วยนะคะ นี่ก็ผ่านไป 4 ชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนบ่าย
เอาความยาวขึ้นโดยที่ไม่ต้องตัดผ้านะคะ
นะคะเป็นหนึ่งเสียงสำคัญ
เอาความยาวขึ้นโดยที่ไม่ต้องตัดผ้า
ผ่านไป 4 ชั่วโมงแล้ว
แล้วก็มา
การเลือกตั้งครั้งนี้นะคะคุณผู้ชมจากข้อมูล
ทำจีบเอาอย่างนี้นะคะ
มีการรายงานไปตอนปี
วั ดขึ้นมาแล้วก็เราก็มาทำจีบเอาขึ้น4 นิ้วแล้วก็มาทำเราให้เรามาทำตีจีบเอา นี่ ไม่ต้องตัดผ้า มาตีจีบ นะคะตีจีบ
ปรากฏการณ์การเลือกตั้งครั้งนี้
ตีจีบเอาช่องละ1 นิ้วเอาขึ้น4 นิ้วก็จะเป็น4 ช่องช่องละ1 นิ้ว1 นิ้วแล้วก็ จะเว้นช่วงระยะห่างครึ่งนิ้ว ห่างระหว่างจีบห่าง1ครึ่งนิ้ว อันนี้จะเป็น เอา ความยาวขึ้นโดยที่ไม่ต้องตัดผ้านะคะเราจะจับเกล็ดขึ้นมาอย่างนี้เอาจับจีบขึ้นมาอย่างนี้เอาก็ได้ ไม่ต้องเย็บไม่ต้องไปตัดผ้า นะคะนี่ ไม่ต้องไปตัดผ้านะคะ เพราะว่าความยาวของผ้านี่ก็จะเอาจากชายขึ้นมา จากชายขึ้นมาเอาเรามาจะมาตีจีบไว้ตรงไหนอะตรงชายอะจะสวยตรง เลยชายขึ้นมาหน่อยจะสวยเนี่ย จะตีจีบขึ้นมามันก็จะเป็น ลวดลายอีกแบบหนึ่งนะคะ ทำเป็น4จีบก็จะเป็นจีบละนิ้วละนิ้วละนิ้วก็จะเป็น4 นิ้ว อันนี้คือวิธีการเอา ความยาวขึ้นโดยที่ไม่ต้องตัดผ้า นะคะ ผ้าสีดำรู้สึกว่ามันจะมืดไปหน่อย มองไม่ค่อยชัด สีดำมองไม่ชัด